จังหวัดตรังเตรียมความพร้อมรับมือป้องกันและลดผลกระทบจากฝนตกหนักโดยเฉพาะอำเภอย่านตาขาวและปะเหลียนที่มักเกิดปัญหาน้ำป่าไหลหลากเป็นประจำ
นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังได้เตรียมความพร้อมป้องกันรับมือและลดผลกระทบหลังกองอำนวยการน้ำแห่งชาติแจ้งเตือนเรื่องฝนตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินถล่มในพื้นที่ชุมชนเมืองที่เคยเกิดน้ำท่วมขังไม่สามารถระบายได้ทันทั้งอำเภอเมืองตรังกันตังย่านตะขาวห้วยยอดวังวิเศษและหาดสำราญรวมถึงพื้นที่ตามแนวเทือกเขาบรรทัดโดยเฉพาะอำเภอย่านตะขาวและปะเหลียนที่มักจะเกิดปัญหาน้ำป่าไหลหลากเป็นประจำในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคม 2566 ทั้งนี้ได้เน้นย้ำสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติโดยเฉพาะถ้ำน้ำตกหากมีฝนตกหนักมีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยให้แจ้งเตือนและปิดกั้นพื้นที่ห้ามบุคคลใดเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดพร้อมจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวตลอด 24 ชั่วโมงนอกจากนี้ยังได้จัดทีมปฏิบัติการพร้อมเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัยเข้าประจำพื้นที่เสี่ยงเพื่อเข้าเผชิญเหตุและให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทียยศพร อัคไกรศรี สวท.ตรังรายงาน